โหมดที่ฟาร์มไวที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นโหมดพายุเข้าแล้วครับฟาร์มที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ฟาร์มไอเทมนะครับไปฟาร์มจากคนเอายิงให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็เก็บของให้ไวที่สุดออกให้ไวที่สุดครับพวกราคาของแต่งปืนพวกปืนหรือราคากระสุนเนี่ยแทบจะเป็นสองเท่าของราคาประเมินเลยแถมคนใส่ thermal ลงเนี่ยโคตรเยอะเลยครับแต่ใครที่จะเข้ามาฟาร์มไอเทมเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับสำหรับ map นี้เนี่ยเพราะ rate drop เนี่ยมันเกลือมากๆแถมตีล่า thermal เนี่ยก็เยอะพอสมควรเลยครับช่วงนี้เนี่ยเจอแต่ตึงๆตีไหนที่ไม่ใส่เนี่ยจะเสียเปรียบนิดนึงและใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม Arena Breakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย
นะสมอข้างหน้า
ถ้าขนาดสามหนึ่งเนี่ยนะยังแย่อะ
ในก็ได้ที่ขอโทษ
สองล้ม
แม่เกือบสิ้นชื่อไปแล้วครับยงยาไม่ปั๊มอย่างที่บอกนะครับของที่เราเน้นเก็บส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวกของแต่งปืนหูฟังและก็หมวกครับพวกนี้เนี่ยราคาดีมากๆ
บ้านเซฟป่ะหรอลองไปดูให้สวยสวยสวยไม่ต้องรีบเล่นพี่เดี๋ยวผมไปซ้อน
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองละรวมแกตาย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 
เดี๋ยว ไปเฮ้ยนายใครอ่ะของฟรีเย้รวยแล้วมือก็อยากให้เขารวยอีกโอ้ยตัวนี้ เอ็ม สิบหก อดเลยโหวิ่งช้าใช่ไม่ใช่น่าจะมีแค่พี่ตัวเดียว
ดำแล้วก็
แตก
ตานี้เนี่ยใช้เวลาไปน้อยมากครับแค่หกนาทีกว่าๆแถมผลประกอบการเนี่ยโคตรจะคุ้มเลย
ทำไมตายยากจัง
ผมตายมันอยู่ในพุ่มตะมอส
แต่ map นี้เนี่ยก็เหมือนทุก map ครับไม่ใช่ว่าเราจะเจอเซตเต็มทุกตาตาไหนที่ไม่เจอก็รีบออกแล้วก็สุ่มใหม่ครับ
โอ้ยเสียงโคตรดัง หลามปะเนี่ย
สามตัว หมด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  ไปนะข้างหน้าเนี่ย หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ไม่เหลือเลย ไม่เจอ
เห็นไหม
เจอ ก็คือแบบฟังได้ฟังได้แต่หูอ่ะแต่ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไอเทมอะไรที่เราได้มาเนี่ยก็รอให้ครบสัก สามสี่ ชิ้นแล้วค่อยขายทีเดียวนะครับ สล็อตการวางขายต่อสัปดาห์เนี่ยมันขายได้แค่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ชิ้น แถมจะได้เป็นเงินก้อนด้วย
ได้หนึ่งได้หนึ่งข้างบนบนหัวตัวนี้ ซ้ายสองซ้ายสอง ลบอยู่ลบอยู่
บนบ้านบนบ้าน
ขอกับน้องได้ปะ
ข้างบนเหรอ เรียบร้อยตะคิมเซิร์ฟไปละ
ตัวเดียวตัวผู้หญิง
ล่างมีรอยเท้าเนาะ
ข้างหน้าผมตัว
สวยครับ มีก็ทำเหมือนกัน
มีมีมี
ตัว
มี เด้งเข้าหัวเลย
มีสองตัวกำแพงขวา
นี่เนี่ยมันส่งมาแล้ว
เบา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  ชุดเลยดำปีเลยวะเนี่ย ตาย ยังยังพี่
ทิ้งหมดอ่ะโอ้ หน้าบ้านหน้าบ้าน ไป
โอ้โหบอดยิงหัวเกือบตาย ดูมันแต่งอ่ะดูมาดู
ใครที่ยิงได้เซ็ตเกาะเต็มตัวเหมือนผมเนี่ยต่อให้มันจะพังเนี่ยอย่าลืมเช็คเกาะขานะครับว่าพังด้วยหรือเปล่าตอนแรกๆเนี่ยผมไม่ได้เช็คนะครับหลังๆบ้านมันบอกว่าเช็คด้วยเพราะราคาเกาะขาเนี่ยถ้ามันยังไม่พังเนี่ยขายได้ สามสี่ หมื่นเลยครับตอนนี้
แพงด้วยสามสี่หมื่น ใช่ ใช่ใช่ นี่ของดีตัวนี้พี่มาดูตัวนี้ก่อน แต่งดีตัวนี้ ตัวนี้ <laughs> กงกงอ่ะ
หลายๆคนเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าอย่าตัดช่วงที่เก็บของออกนะครับเพราะบางคนเนี่ยเพิ่งมาเล่นใหม่เขายังไม่รู้นะครับว่าควรจะเก็บของยังไงอะไรบ้างเราจะเน้นเก็บของเล็กๆที่ราคามันดีๆนะครับจะได้ประหยัดพื้นที่และก็เก็บไปได้เยอะๆด้วยที่สำคัญเลยเกมนี้เนี่ยต้องเก็บของให้ไวมากๆนะครับไม่งั้นเนี่ยโดนหลอยยิงตายหัวหลุดระหว่างเก็บของเนี่ยไม่รู้ด้วยนะ เรื่องแปลกๆก็มีให้เห็นที่ Arena Breakout นี่แหละครับ
บอกแล้วกงกง เอ๊ะตรงเราก็มีนะอีกอีกนะน่าสนุก กาด้วยเนี่ย
ได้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 
ตายวัตนมนะไม่รู้อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
ก่อนเหรอ สำนักไหนวะ
ไอดองเอวันไว้ตั้งแต่แพทที่แล้วนี่คือไปอะมากเป็นก่อนเรียแต่อยากให้เข้ามาไวๆอะสนุกทีวีอะสนุกมากเลยมันไม่มีค่าพอที่ให้เก็บไอ้อะบอกจุดหน่อย
ไอเคียวเนี่ยซื้อมาแพงแต่ไม่ค่อยได้ประโยชน์ครับไหนๆก็ไหนๆละขอใช้มันสักหน่อยละกัน
ไอ้กำลังไป
ผมเนี่ย
ได้ยินไหม
กลัว เร็ว
เฮ้ย
ต้องเขียนอะ แต่การพังแล้วเนี่ย
พี่บอส
เอาลูก
แล้วฟันน็อกเลยนะ
ซับเนี่ยมาซับไหม
มันอยู่นี่มันอยู่นี่อีกตัวนึงอ่ะตัวนี้ตัวนี้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนี่
อีก
scope จับความร้อนติดปืนเนี่ยก็ดีเหมือนกันครับแต่ไม่ค่อยแนะนำให้เอามาวิ่งเท่าไหร่ยก scope ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมึนหัวฮะ
กูเจ็บจัดเลย ไม้ พี่คิมอ้อมซ้าย พี่คิมตาย เนี่ยข้างหน้าพี่เลยนะเห็นตรงหินเห็นปะ ครบสี่เลยนะ
ได้ยัง
ตรงหินหน้าพี่อะมีสองตัว พี่ มีอีกมีอีกยิงกำแพง ตรงนี้ไหนไหนตาย สวย
ตานี้เนี่ยเราได้ Night Vision อีกแล้วครับ ซึ่งตาตี้เราไม่ได้เอา Night Vision ลงแล้วยิงตี้ Night Vision ได้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่กำไรสุดๆเลย
เอ็มโฟอ่ะไหนตายละ
แต่คิมไม่ตาย
ไม่ตายได้ไง
มาดิ
เอ้า
เด้งมัน
นึกว่าตาย ถ้ามันไม่เข้าหัวได้อยู่แล้วเนี่ย
ไหนครับ เจ็ดแสนแล้ว
ผมงงอยู่เนี่ยจะมาช่วยดันหรือว่ามาช่วยดึงเลย
ยิงมาเยอะแล้วก็ได้เวลาเคลียร์คลังเก็บของครับ เอาของที่ได้เนี่ยมาขายกันบ้างดีกว่า
เฮ้ย
ข้างหลังมันวิ่งไปอ่ะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
เอ้า
ระบนระบนสวย
เอ้า
นี่แหละครับ สิ่งที่ต้องระวัง พยายามวิ่งติดๆกับเพื่อนไว้นะฮะ
หมดไหมอ่ะ เอ้า ระเบิดนะระเบิดนะระวัง
ไปมันล็อกอยู่
มันบอดไม่หรอมันบอด ฉันมาทำอะไร
คนคนคน น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
กำลังไป
ไอ้เนี่ย อุ้ยไหนไหนไหนสองตัวเลย
กำลังไป
จบได้
มันชุบได้ปะ เอาพี่เล่นก็ได้นะผมชุบให้
ได้ชุบได้
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ จะให้มันวิ่งออกมายิงนะพี่ โอ้ตาย สวยพี่เล็กตัวนึง สวย
เอเลี่ยนตายเอ้ยเอเลี่ยนไม่ได้
สวย
มันเอเลี่ยนปะเหมือนไม่ใช่นายนะตัวที่ยิงผมอ่ะ
มันมัน มัน
ตานี้ก็โชคดีสุดๆครับ มาเจอตี้ไหนแต่เขาดันเล่นในโกดังฮะ ซึ่งถ้าเป็นระยะใกล้เนี่ยเราพอสู้ได้ครับ แต่ถ้าเจอกันกลางทุ่งเมื่อไหร่เนี่ยหัวหายแน่นอน
เดี๋ยวข้างแกไปกินเนี้ย ข้างแก เออผมว่าเหลือตัวหนึ่ง ข้างหลัง ตะหนุ่ม อวอวกาศ
อ๋อพี่มอสเหรอพี่มอสเหรอ
แก
ตมอส
ผมยิงมันไม่เข้าเพราะว่ามันอวกาศนี่เนี่ย
อ่ะอาจอแท็กออกละ
เจาะห้าปะ เอ อาร์ ห้าเจ็ด
ห้าอยู่ได้
โอ้โหผม อยู่ในกระเป๋าของอยู่ในกระเป๋า
ต้องช่วยช่วยกันวัด วัด
ตรงเครื่องบิน ผมบอกประมาณห้ารอบได้
ไม่ได้ฟังผมเก็บของอยู่
เจอปะ ผมผมไม่ได้ดูจอคุณอยู่ด้วย
ต้นไม้ไหนวะ
ผมมาดูรีเพย์
โอ้โห ตานี้เนี่ยนึกว่าได้ไหนตัวเดียวครับ ที่ไหนได้ใส่มาสองตัวเลยฮะ แถมตี้นี้เนี่ยเอาหมวกเอเลี่ยนมาเปลี่ยนด้วย เรียกได้ว่ารวยสุดๆเลยครับ
ใช่ไหนสองอัน
ไหนอะ
บอกแล้วผมเห็น
ใช่เหรอ
ผมเห็น
ไหนสองอัน มันมันสลับอวกาศมาใส่
ผมบอกแล้วมันมีไนท์สองตัว
มันเอา
มันไหนสองตัว
มันลงสองหมวกเลยเหรอ
ตีฝรั่งเปล่าที่มันชอบสลับเปลี่ยนอ่ะ
เออที่มันชอบสลับหมวกอะ
คนล่ำซ้ำเลยคนเดียวเนี่ย ตบผมยิงไว้หรือเปล่าตรงกดดังไอ้เนี่ย เนอร์อะ
ร้อยล้านอยู่ไม่ไกลถ้าคุณใช้วิธีนี้
เอ้ย หมดเลยอะทีอะแค่แต่มอนลมอะ
แม่ตานี้เนี่ยเวลาส่วนใหญ่ใช้ไปกับการเคลียร์ของล้วนๆเลยครับแต่ได้มาโคตรคุ้ม สิบสี่ นาทีได้มา สอง ล้าน
เอาไอ้เหี้ย ไปไปไป
ได้หนึ่ง
ตายตายตาย
อย่าเยอะไม่ต้องปั๊ม เนี่ย อ่ะ
ตายไม่ตายไม่ตาย
เหี้ยไปฉายฉันป้อนไหม อุ้ยได้นี่แล้ว สวย
คน ได้ แม็กเจ็ด
หายไปเลยเงียบเมื่อกี้มันมีรอยเท้าอยู่เลยเมื่อกี้
ข้างล่างมั้งนะ
ตีดิ
ข้างล่างแน่เลย กูจะยิงซะหน่อย บอทันไผ่ นำไป ว่าไงพี่ขิม
ก็นี่แหละครับบรรยากาศการฟาร์มของพวกผมเน้นเข้าไวออกไวยิงคนซะเป็นส่วนใหญ่ครับ map ไหนที่มี safe เนี่ยเราก็เปิด safe เอาถ้าได้ของแดงก็ถือว่าเป็นกำไรเสริม วิธีนี้เนี่ยผมเอาไปใช้ได้ทุก map เลยครับ ยกเว้นคลังแสง เพราะ map นั้นเนี่ยต้องกดแล้วก็รอเวลาออกทำให้เสียเวลาเข้าไปใหญ่
บางทีก็ใช้วิธี บางทีก็ใช้วิธี บางทีก็ใช้วิธี
ส่วนใหญ่ก็เลยเล่นแค่หนึ่ง สอง สาม ยิงให้เพื่อนครับ ให้แค่สมาชิกที่หนึ่งเนี่ยก็คือ
อีกวิ ให้แค่สมาชิกในทีมหนึ่งคนเนี่ยเก็บของ
อีกวิธีหนึ่งเนี่ย ก็คือสามคนยิงครับและให้หนึ่งคนเก็บของปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าทีมดีๆสำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดนี้เนี่ยช่วย
ส่วนที่เหลือเนี่ยยิงให้ ที่สุด ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกัน
วิธีนี้เนี่ยก็ช่วยปลุกเพื่อนในทีมได้ดีเหมือนกัน
ถ้าชอบก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
แถมไวด้วย